สวัสดีค่ะแม่รินมาแชร์วิธีทำกระทงใบตองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากให้เราตัดใบตอง ความกว้าง 6 เซน ความยาว 15 เซนค่ะ เสร็จแล้วพับครึ่งแบบนี้นะคะ หาจุดกึ่งกลาง พับเฉียงลงมาค่ะ แล้วก็พับตรงลงมานะคะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วพลิกมาด้านหลังนะคะ พับด้านข้างเข้าหากันค่ะ พลิกกลับมาด้านหน้าเหมือนเดิมค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเย็บค่ะ ตัดด้านล่างออกนะคะ กลีบชั้นที่ 1 จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ แม่รินใช้ต้นกล้วยนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 15 เซนค่ะ แล้วก็ตัดความกว้างประมาณ 4 เซนนะคะ หมุดเราจะใช้เป็นหมุดแบบนี้นะคะ เราจะติดลักษณะแบบนี้นะคะ ให้ติดจนรอบเลยค่ะ ค่ะ กลีบชั้นที่ 1 ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำกลีบชั้นที่ 2 กันค่ะ กลีบชั้นที่ 2 เราจะทำเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คล้ายๆกลีบบัวค่ะ ให้เราตัดใบตอง 3 ขนาดดังนี้นะคะ วิธีพับนะคะ ให้พับครึ่ง เสร็จแล้วพับเฉียงแล้วก็พับตรงลงมาค่ะ พับเฉียงแล้วก็พับตรงลงมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ บิดปลายมาขัดกันค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ให้ทำเหมือนกันทั้ง 3 อันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเอากลีบทั้ง3อันมาเรียงซ้อนกันค่ะ จับให้ปลายตรงกันนะคะ เสร็จแล้วเย็บค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ กลีบชั้นที่2ให้เราติดลงไปลักษณะแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปปักธูปตรงกลางค่ะ เทียนให้เรามัดกับไม้จิ้มฟันแบบนี้นะคะ จะได้ปักง่ายค่ะ ตรงกลางจะตกแต่งด้วยดอกดาวเรืองค่ะ ด้านข้างนะคะ เราก็จะใส่ดอกมัมค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลองทำดูนะคะ